รอเครื่องราชบรรณาการต่อแผ่นดินขอน้อย
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านปล่อยตัวสิงขอนไปคิดว่าดีแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ ถึงอย่างไรเราก็มีตัวประกันอยู่ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับหนุ่มผู้นำทีมงาน
ขอบพระคุณนะครับ
น้องโน่สุดที่รักนะครับ
ขอบพระคุณบ้าน ครอบครัวคนรักนีโน่นะครับ ที่ร่วมกันฝากรางวัลน้ำใจมา เป็นพลังใจให้กับโน่นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
เมื่อวานเพิ่งจบ
ขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ไปนะครับละคร คุ้งเสน่หา เล่นเอาน้ำตาหยดกันหลายคนนะฮะ
นึกว่าตายซะแล้ว มีใครได้ดูมั่งหรือเปล่าครับ คุ้งเสน่หาละครนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามชมละครคุ้งเสน่หา พระเอกวิชาญขวัญอยุธยา ขอบคุณคุณแม่เดินทางมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ
โอ้โหมาไกลจัง
ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไป ถ้าหากว่าไอ้สิงขอน มันไม่นำเครื่องราชบรรณาการ นั่นก็หมายความว่ามันไม่รักครอบครัวของมัน คือลูกชายมันสิงหเดช
พระบิดา
ทำใจดีๆแล้วตามพ่อมา มหาที่คุณล้นพ้น ควรมิควรและแต่จะทรงโปรดข้าพเจ้าสิงขอนขึ้นเฝ้าตาย ใต้พระบาทของพระองค์ท่านและพระพุทธเจ้าค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิวะ เป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วไม่คืนคำ ไหนล่ะ เครื่องราชบรรณาการนำมาทูลถวายให้กับข้า
ทางด้านพระหัตถ์ขวาของพระองค์ท่าน เครื่องบรรณาการสิ่งนั้น เป็นบุตรีของข้าพเจ้าให้นามว่านาตยาพระพุทธเจ้าค่ะ
บุตรีของมึงอย่างนั้นเหรอวะ
พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันให้นามว่านาตยากราบพระบาทพระองค์ท่านเพคะ
พระเอามือเปิดพระแพร ตะลึงแลมองหน้า เรื่องความรัก ไม่ปรารถนา เลยที่จะมาสูงสิง
สิบนิ้วประนมจะรดน้ำอย่าทำใจดำเลยนี่ หญิงนอบน้อมยอ ประณี ท่านอย่าได้หนี้ นานิ่ง
กูให้สิทธิ์ ตามส่วน มึงกลับมากวนประสาท คงจะไม่เข็ดมือเพชฌฆาตเลยคิดบังอาจเย่อหยิ่ง มึงคิดจะเอายาอ่อน เอามาป้อนข้อโค กูไม่ใช่สัตว์หน้าโง่ ที่จะมาโอ ผู้หญิง เชิญไปบรรทม กับยมทูต กูไม่อยากพิสูจน์ สาวสิง เฮ้ย ไอ้สิงขอน ขอบใจที่มึงยกเครื่องราชบรรณาการนี้ให้กับกู ถ้าในเมื่อเครื่องราชบรรณาการนี้เป็นของกูแล้ว มันคือสิทธิ์ของกู
เกียรติวีรสตรีเป็นที่ตั้ง
พระองค์ท่าน
ประหัตประหารธิดาแห่งขอน้อย
ลูกพ่อ
ต่อหน้าสิงขอน
พระองค์ ไม่รับไม่ชอบทำไมไม่ส่งคืนข้าพเจ้า
หุบปากของมึงไปซะ ทหาร นำศพของมันไปเก็บ ไอ้สิงขอน
ลูกพ่อ
รู้ทั้งรู้
พ่อขอโทษนะลูก
ว่าคนอย่างกูกษัตริย์มหาราชไม่ชอบผู้หญิง ทำแบบนี้เท่ากับมึงหยามหน้ากูเพราะฉะนั้น กูจะขอสั่ง ให้นำตัวมัน ไปจำคุกไว้ตลอดชีวิต ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันนำตัวมันไป
พระองค์ท่าน
สั่งจำคุกสิงขอนตลอดชีวิตไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน
กูลือดูมันใจดำเออ เออช่างทำได้ มหาลากกษัตริย์ร้าย หมายลองดี ไม่มีใครคุมตัวเออ ในครานี้น่าได้ที จะหนีไป เออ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 ให้ทันการ